ส่วนนี้นะคะก็จะเป็น สวัสดีค่ะสำหรับนะคะ คลิปนี้เราพามาชมเมล็ดมะค่าโมง ซึ่งตอนนี้ก็จะเริ่มทยอยกันนะคะแก่แล้วเนาะอันนี้ก็จะเริ่มแก่มากๆแล้วนะคะอันนี้ก็ยัง เริ่มเริ่มนะคะเพิ่งเริ่มสีนี้ก็คือ จะนะคะมีความแก่ขึ้นมากเนาะแต่ว่าไซส์นี้ขนาดนี้ก็ยังสามารถรับประทานได้นะคะ ลักษณะประมาณนี้นะคะถ้าเราจะนำไปรับประทานนะคะก็จะเอาชิ้นส่วนบริเวณตรงนี้ออกนะคะตรงนี้รับประทานไม่ได้นะคะตรงนี้
ยาว
เนี่ยเขาจะเรียกว่าถ้าถ้าพื้นบ้านเขาก็จะเรียกว่าจาวนะคะนี่เป็นจาวเขา ถามว่ากินดิบได้ไหมนะคะก็ยังรับประทานแบบดิบๆได้อยู่นะคะแต่อาจจะมีความเหนียวเหนียวนะคะติดฟันบ้าง ถ้าเอาไปต้มนี่ก็จะเป็นเหนียวเหนียวหนึบหนึบนะคะอันนี้ เอามานะคะให้หลายๆท่านทำการรับชมเนาะที่เห็นอยู่นะคะเราจะเอาไปจี่ไฟก็ได้นะคะเอาไปต้มก็ได้อันนี้ก็คือรับประทานไม่ได้นะคะส่วนนี้ ส่วนนี้เราก็หักทิ้งไปนะคะนี่
มันไม่มีรสชาติ
นี่เลยนะคะก็จะไม่นิยมรับประทานกันนะคะมันไม่มีรสชาติประมาณนั้น นะคะนี่ บริเวณนี้นะคะก็จะไม่รับประทานเนาะ ส่วนนี้นะคะบริเวณตรงนี้ก็รับประทานได้นะคะ ถ้าเป็น คลิปก่อนหน้านู้นที่กำลังอ่อนๆอยู่นะคะอันนั้นจะมันๆกรุบๆนะคะมีความ มันๆหวานๆนะแต่ถ้าลักษณะสีประมาณนี้แล้วนะคะก็จะ มีความมันแล้วก็เหนียวๆหนึบๆนะคะ นี่ ด้านในนะคะ แกะให้ดูหน่อย ด้านในนะคะก็จะประมาณนี้
แข็ง
ก็จะเริ่มแกะยากขึ้นนะคะนี่ นี่นะคะถ้าเป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะด้านในก็จะเป็น เนื้อขาวๆ ประมาณนี้เลยนะคะการเคี้ยวเขาก็จะเป็นเหนียวเหนียวหนุบๆนะคะ
แข็งแข็ง
ก็จะเริ่มแข็งขึ้นมาแล้วนะคะนี่ส่วนบริเวณด้านในนะคะแบบนี้ก็รับประทานได้นะคะแบบนี้ ส่วนที่เห็นอยู่นี้นะคะเรากำลังหักเนาะว่าจะเอาไปลองต้มนะคะ เดี๋ยว ต้มมาแล้วมันก็จะมีลักษณะนะคะ แกะง่ายขึ้น แต่ว่าก็จะมีบางส่วนนะคะนี่ที่เราไป ย่างไฟมาให้ดูนะคะ ลักษณะนะคะย่างไฟมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้กลิ่นก็จะหอมๆนะคะ นี่เลย อันนี้เป็นเม็ดของเขา ด้านในเดี๋ยวให้ดูด้านในก่อนนะคะนี่ เนื้อด้านในรับประทานได้นะคะมันๆเหนียวเหนียวหนุบหนุบ ก็ถือว่า อร่อยนะคะนี่ โดยส่วนตัวแล้วจะชอบเมล็ดมะค่าโมงนะคะ มากกว่าเมล็ดมะค่าแต้ มะค่าโมงนี่เขาจะมันๆกรุบๆเหนียวเหนียวหนึบหนึบนะคะ แต่ว่ามะค่าแต้ก็ก็จะออกอมขมนะคะ แต่ว่าบางท่านก็อาจจะชื่นชอบรสชาติประมาณนั้นมากกว่า ในส่วนที่เราเอาไปต้มนะคะ นี่เลยก็จะแกะง่ายๆนะคะ แกะออกมาก็จะเป็นลักษณะ ประมาณนี้นะคะนี่เคี้ยวๆหนึบๆเขาก็จะปอกง่ายขึ้นนะคะนี่ ในส่วนของเมล็ดมะค่าแต้เรามีความรู้สึกว่าจะนะคะ รสชาติขมๆนะคะ คล้ายๆเนาะคล้ายๆกับสตอ อันนี้พามาชมนะคะ บางทีหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่รู้จักเนาะแต่ว่าแบบนี้มันก็แก่เกินนะคะ นี่สำหรับคนที่ยังไม่เคยรับประทานหรือว่าอาจจะยังไม่นะคะ ไม่เคยเห็น จริงแล้วถ้าเรากินแบบ
เหนียวเหนียวนุ่มนุ่ม
อ่อนๆกว่านี้นะคะ ก็จะ
ถ้าย่างไฟก็เหนียวนุ่มนุ่ม
อร่อย นี่ อันนี้เป็นเนื้อนะคะ แบบนี้เลย นี่นี่นี่ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็พามาชมนะคะ เมล็ด ไม้ป่านะคะ ที่สามารถรับประทานได้นะคะ อีกหนึ่งอย่าง นี่เลย เป็นเมล็ดมะค่าโมงนะคะนี่เลยด้านในนะคะ อันนี้คือ การจี่ไฟมาแล้วนะคะ
ดิบแข็ง
เอ่อ
แข็งมันมัน ถ้าสุกแล้ว เหนียวหนุบหนุบ
อืม โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีจ้า